สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เรียนวิทย์กับครูปามาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนในเรื่อง แสงและเงา การเกิดเงา มีประโยชน์ต่อชีวิตประจำวันหรือไม่ อย่างไร การเกิดเงามืดและเงามัว แสงและเงาอยู่คู่กันเสมอ โดยเงาจะเกิดขึ้นตรงข้ามกับแหล่งกำเนิดแสง แหล่งกำเนิดแสงเปลี่ยนทิศทาง เงาก็จะเปลี่ยนทิศทางไปด้วย เงา คือบริเวณมืดหลังวัตถุที่เกิดขึ้นจากวัตถุต่างๆ ขวางกั้นทางเดินของแสงไว้ แสงจึงไม่สามารถเดินทางไปถึง หรือไปถึงเพียงบางส่วน เงาแบ่งเป็นสองลักษณะได้แก่ เงามืด คือเงาของวัตถุในบริเวณที่ไม่มีแสงผ่านไปถึง ทำให้บริเวณนั้นมืดสนิท เงามัว คือเงาของวัตถุในบริเวณที่มีแสงบางส่วนผ่านไปถึง ทำให้บริเวณนั้นมืดไม่สนิท ขนาดเงามืดและเงามัว สามารถเปลี่ยนแปลงได้ขึ้นอยู่กับระยะห่างของวัตถุกับแหล่งกำเนิดแสง และระยะห่างของวัตถุกับฉากรับแสง เช่น หากฉากรับแสงอยู่ใกล้วัตถุ เงามืดจะมีขนาดใหญ่ แต่เงามัวจะมีขนาดเล็ก หากฉากรับแสงอยู่ไกลจากวัตถุมากขึ้น เงามืดจะมีขนาดเล็ก แต่เงามัวจะมีขนาดใหญ่ การเขียนภาพรังสีของแสง แสดงการเกิดเงามืดและเงามัว หนึ่ง แหล่งกำเนิดแสงมีลักษณะเป็นจุด การเขียนเส้นแนวทางเดินของแสงจะฉากเส้นรังสีของแสงเพียงสองเส้นไปทางฉากรับแสง เกิดเงามืดเท่านั้น ไม่ว่าฉากห่างจากวัตถุมากหรือน้อยเพียงใด สอง แหล่งกำเนิดแสงที่มีขนาดเล็ก หรือเท่ากับวัตถุที่ใช้กั้นแสง การเขียนเส้นแนวทางเดินของแสงจะลากเส้นรังสีของแสงเพียงสี่เส้นไปที่ฉากรับแสง เกิดเงามัว ล้อมเงามืด ไม่ว่าฉากห่างจากวัตถุมากหรือน้อยเพียงใด สาม แหล่งกำเนิดแสงมีลักษณะใหญ่กว่าวัตถุที่ใช้กั้นแสง การเขียนเส้นแนวทางเดินของแสงจะลากเส้นรังสีของแสงเพียงสี่เส้นไปที่ฉากรับแสง ตัวอย่างนะคะ หากวางฉากรับแสงไว้ในบริเวณตำแหน่ง A ยกเว้นตำแหน่ง B นักเรียนจะสังเกตได้ว่าจะเกิดเงามัวล้อมเงามืด เงามืด ฉากรับแสงที่อยู่บริเวณตำแหน่ง บี จะเกิดเฉพาะเงามัว เท่านั้นนะคะ เพราะเงามืดมีลักษณะเป็นจุด ดังนั้นการเกิดเงามืดและเงามัวขึ้นในลักษณะต่างๆ ตามตำแหน่งที่ฉากรับแสงที่ตั้งอยู่ ประโยชน์ของการเกิดเงา การเกิดเงานำไปใช้ประโยชน์ในกิจกรรมต่างๆได้เช่น ใช้วัตถุทึบแสงมามุงหลังคาเพื่อป้องกันแสงแดดและความร้อนเข้าบ้านหรืออาคาร ใช้ในการบอกเวลาโดยดูนาฬิกาแดด ใช้ในการเล่นหนังตะลุง หนังใหญ่ แสดงละครเงา ใช้อธิบายปรากฏการณ์สุริยุปราคา หรือจันทรุปราคา ใช้ป้องกันแสงแดดกลางแจ้ง ใช้เป็นหลักความรู้ในการปลูกต้นไม้ เพื่อบังแสงแดดและทำให้เกิดร่มเงา เงาเกิดจากวัตถุขวางกั้นทางเดินของแสงไว้ จึงไม่สามารถเดินทางไปถึง หรือไปถึงฉากรับแสงได้เพียงบางส่วน การเกิดเงามีประโยชน์ต่อชีวิตประจำวัน เช่น ใช้เป็นหลักความรู้ในการปลูกต้นไม้ เพื่อบังแสงแดดและทำให้เกิดร่มเงา เรียนวิทย์กับครูปา ในหน่วยเรื่องแสงและเงา จบเพียงเท่านี้ แล้วพบกันใหม่นะคะ